Chanel แบรนด์ระดับโลกที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่ในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ ก่อตั้งโดยโคโค่ Chanel ชื่อเดิม กาเบรียล บอนเนอร์ Chanel ดีไซเนอร์นำสมัยชาวฝรั่งเศส จากการเปิดร้านหมวกเล็กๆ สู่ร้านบูติกชื่อดัง และขยายไลน์ผลิตกระเป๋า รองเท้า น้ำหอม จนถึงวันนี้ร้อยกว่าปีแล้ว Chanel ก็ยังคงเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งในใจสาวๆ หลายๆคน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับพบกับ brinkkty อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเรากลับมาเปิดกรุอีกแล้ว คือเปิดกรุบ่อยมาก บ่อยเวอร์ๆนะคะ ช่วงนี้มาถี่ๆตามคำขอจริงๆก็มี list ไว้เยอะมากๆว่าเพื่อนๆอยากดูอะไรกันบ้าง แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดกรุกระเป๋าค่ะ แต่ว่าเป็นกระเป๋าแบรนด์เดียวนะคะ ก็คือ Chanel นั่นเองจะมาเปิดกรุให้ดูทุกใบเลยว่าคลังแสงของเรามีใบไหนบ้าง ส่วนใหญ่จะเป็นแนวแบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย ก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้ทุกคนดูพร้อมๆกัน แล้วก็จะมาแนะนำที่ซื้อด้วย เพราะคนถามเข้ามาเยอะมากว่านอกจากซื้อจากช็อปอะพี่มีซื้อที่ไหนอีกพวกแบรนด์เนมมือสองเพราะปกติอะบิงก็เป็นคนชอบช็อปแบรนด์เนมมือสองก็มาดูคลิปนี้กันได้เลยจ้า ก็อย่าลืมว่าถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ก่อนนะคะ แล้วถ้าใครอยากดูเปิดกรุอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้นี้ได้เลย อ่ะก็มาพูดถึงก่อนคือที่เลือกเปิดกรุแบรนด์ Chanel นะคะเพราะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะมีค่อนข้างหลายใบที่อยากเอามาแชร์ให้ทุกคนดูคือแต่ละใบมันจะแบบไม่เหมือนชาวบ้านนะคือของบิงส่วนใหญ่มันจะเป็นใบที่แบบไม่ค่อยคลาสสิกอ่ะเออคือส่วนใหญ่จะซื้อแนวแบบน่ารักน่ารักใบเล็กๆใบจิ๋วๆแต่เราจะเริ่มจากใบที่เราใช้บ่อยที่สุดนะคะเริ่มที่ใบแรกก่อนเลยนะคะใบนี้อันนี้เป็นรุ่น Chanel ปีแบบเพิ่งมาไม่นานมานี้เลยเป็นรุ่นสิบเก้าอันนี้เป็นใบแรกนะคะที่เราซื้อที่ช็อปคือตัดสินใจตอนนั้นเป็นวันเกิดพอดีก็เลยเข้าไปตำใบนี้มาซึ่งจะบอกว่าราคาในช็อปเดี๋ยวนี้ไม่ได้แรงอย่างที่คิดอะคือหมายถึงว่ามันแรงแต่ว่าพอเทียบกับร้านฮิวอะราคามันไม่ต่างกันมากคือบางทีแบบในช็อปถูกกว่าร้านฮิวอีกที่ได้ใบนี้มาเพราะว่าเห็นพี่เต้ยจรินใช้แล้วก็เห็นอีกหลายคนมากๆใช้ใบนี้ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นรุ่นที่น่าจะแต่งตัวได้กับค่อนข้างหลายลุคมันมันได้ลุคเท่ๆก็ได้ลุคแบบมินิมอลก็ได้ลุคไหนก็น่าจะถือได้ซึ่งก็เป็นใบที่เราถือบ่อยมากๆนะคะซึ่งใบเนี้ยส่วนใหญ่ปกติอะมันจะเป็นแนวแบบ cross body แบบนี้คือมันสะดวกมากๆ เวลาบิงไปต่างประเทศอะบิงจะพกใบนี้ไปตลอดเลย เนื่องจากว่ามันเป็นสีดำแล้วก็เป็นกระเป๋า Chanel ใบแรกที่ซื้อสีดำ เออ เพราะปกติไม่ซื้อสีดำเลย แต่ว่าเห็นใบเนี้ยเรารู้สึกว่าเออสีดำมันสวย แล้วมันก็ดูแบบใช้ทนด้วย ก็เลยใช้ค่อนข้างบ่อย เวลาคาดก็คาดแบบเนี้ย จริงๆแล้วตอนแรกอะบิงเล็งไว้ บิงอยากได้ใบที่เป็นสิบเก้าแบบที่เจนนี่ใช้ ต้องบอกก่อนว่าถ้าใครดูเปิดกุคลิปเจนนี่คิมมาก่อนหน้าเนี้ยก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่กระเป๋าที่ซื้อก็ชอบซื้อตามเจนนี่คิม คือเหมือนเจนนี่อะเป็นคนที่ทำให้เราแบบมันอยากได้ Chanel เพราะว่าปกติก็อยากได้อยู่แล้ว แต่พอเขามาเป็น brand am เงี้ย ก็เลยยิ่งอยากได้เข้าไปใหญ่ ตอนนั้นก็เห็นเจนเจนนี่ถือตัวสิบเก้าสีดำที่เป็นใบใหญ่ แต่ทีเนี้ยไปลองแล้วมันแบบไม่เข้า เพราะว่ามันใหญ่มาก ใหญ่แบบใหญ่กว่าตัวเอง ถ้าทุกคนเห็นกุกระเป๋าแต่ละใบก็จะเห็นว่ามันจะเป็นใบแบบมินิหมดเลยนะคะ ใบนี้ก็ถือว่าเป็นใบที่ใช้บ่อยมาก สวยมาก ถ้าใครยังแบบเล็งๆอยู่แนะนำเพราะว่าหนังอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยเป็นรอยนะ มันจะไม่เหมือนรุ่นแบบคลาสสิกที่เป็นรอยง่าย คือรู้สึกว่าหนังแบบเนี้ยมันดูยุ่ยๆแต่ว่ามันเป็นรอยยากมากๆ ก็เลยอยากแนะนำแล้วก็แบบพวกโซ่อะไรเงี้ย ด้วยความที่เราชอบอะไหล่ทองด้วย แต่อันเนี้ยมันจะมีอะไหล่ทองแซมกับเงินมันก็เลยตัดตัดกันไป ซึ่งมันก็ค่อนข้าง mix and match กับลุคได้ค่อนข้างเยอะ ก็ถือคาดเอวได้ ถือแบบถืออย่างนี้ก็ได้ เออเหมือนกระเป๋าเก็บค่าเช่านิดนึงว่าอย่างนี้ อันเนี้ยคือเราซื้อไซส์เล็กสุดนะคะ แต่ว่าไม่สามารถใส่เอวได้ เพราะว่ามันใหญ่เกินไปอ่ะ มันไม่สามารถคาดเอวได้ มันจะหล่นลงมาข้างล่างนะคะ ข้างในก็ได้เป็นอย่างนี้ ตอนนี้อันนั้นซื้อโชคดีมาก เพราะว่าเป็นช่วงที่ซื้อแบบประมาณก่อนที่เขาจะขึ้น คือเขาเพิ่งมาขึ้นราคาปีนี้ใช่ปะตอนนั้นซื้อก็จะแบบราคาแบบประมาณหนึ่งหนึ่งเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะขึ้นราคาที่ได้มาให้ใบเนี้ยแนะนำใครชอบแนวแบบคลาสสิกเรียบหรูแต่ว่ามีมีกิมมิกหน่อยให้มัน match กับได้หลายลุคกับบิงว่าใบเนี้ยค่อนข้างตอบโจทย์อ่ะมาต่อกันที่ใบที่สองนะคะสำหรับใบนี้เลยจ้าใบนี้เป็นใบที่แบบยอดฮิตเหมือนกันตัวนี้จะเป็นเป้นะคะของ Chanel เป็น backpack ซื้อมาแล้วรู้สึกว่าแบบไม่น่าซื้อเลยไม่น่าหาทำเพราะว่ามันเป็นสีขาวแล้วมันสกปรกมากๆแล้วหนังมันแบบไม่เป็นทรงเลยคือยับแบบยับสุดฤทธิ์สุดเดชมากนะคะแล้วคือมันเหลืองด้วยพอใช้ไปนานๆนะก็เลยเป็นอะไรที่เข็ดกับการซื้อกระเป๋าสีขาวไปเลยเพราะมันต้องค่อนข้างถนอมอย่างพวกเป้อย่างเงี้ยปกติที่ไทยก็จะไม่ค่อยได้ใช้จะชอบใช้เวลาไปต่างประเทศใช่ไหมแล้วพอใช้ไปต่างประเทศมันก็จะมีความแบบโดนแดดโดนฝนโดนฝุ่นนู่นนี่นั่นแล้วมันก็จะแบบเหลืองหนักมากนะคะโดยเฉพาะพวกตามขอบมันก็จะอมฝุ่นอะแล้วคือทรงอันเนี้ยเหมือนต้องหาอะไรใส่ไว้ตลอดเวลาไม่งั้นมันจะแบบมันจะหักลงมาอย่างเงี้ยข้างหลังอะเห็นปะถ้าทุกคนเห็นเข้ามามันจะเป็นแบบหักหักงอๆอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นที่หนังเขาเพราะว่าฐานมันก็เป็นแข็งๆเงี้ยแล้วตรงนี้มันแบบมันไม่ได้แข็งมากอะพอเราใส่หรือว่าเราถ่วงไปเรื่อยๆกระเป๋ามันก็จะค่อนข้างเสียทรงแต่ว่าถามว่ามันต้องมีไหมก็ถือว่าเป็นเป้รุ่นที่แบบฮอตฮิตมากๆสำหรับรุ่นนี้เพราะว่าดาราใช้เยอะมากอาเจนนี่ก็ใช้รุ่นนี้ก็เห็นเจนนี่เหมือนกันก็ตามตามตามเหมือนกันแต่ว่าของเขาจะเป็นสีดำเออคนก็ถามมาเยอะมากว่าแบบปกติซื้อจากไหนนอกจากซื้อในช็อปก็จะชอบซื้อตามร้าน ไอ จี บิงก็เลยอยากจะมาแนะนำร้านหนึ่งอย่างปกติบิงก็ซื้อร้านนี้ตลอดร้านชื่อว่าฟารินดานะคะฟารินดา underscore shop คือร้านพวกเนี้ยจริงๆร้านร้านอย่างสไตล์เนี้ยมันก็จะเป็นร้านเหมือนแบบเราเอาของไปฝากขายอ่ะก็เหมือนอย่างบิงอยากขายอย่างเช่นวันเนี้ยบิงอยากเอากระเป๋าใบนี้ไปขายก็ไปฝากเขาขายแล้วเขาก็จะโพสต์ให้คือถ้าใคร follow ต้องเสียตังค์แน่นอนเพราะว่าเขาจะมีแบบว่าประมาณแบบ ยี่สิบสามสิบ อัปเดตต่อวันเป็นกระเป๋ากระเป๋งกระเป๋าที่คนมาปล่อยขายกันราคามันก็จะเป็นเหมือนแบบคนขายอย่างเราก็คือขายเป็นคนซื้อโดยตรงเลยแต่แค่ผ่านฝากเขาโพสต์เลยคือใบเนี้ยก็คือซื้อมาสักพักแล้วเป็นเป้ใบที่แบบซื้อมาแล้วใช้ค่อนข้างบ่อยใช้เวลาไปทริปไปเที่ยวเพราะมันค่อนข้างเข้ากับเสื้อผ้าได้ง่ายไงเหมือนไม่ต้องคิดเยอะด้วยความที่สีมันเป็น basic เราก็เลยเห็นใบเนี้ยแล้วช่วงนั้นแบบอยากได้พอดีแล้วในช็อปมันก็ไม่มีด้วยก็เลยเห็นคนมาปล่อยมือสองก็เลยไปจัดมาแล้วก็ได้ถูกได้ราคาดีงามมากข้อเสียคือมันจะไปไวมากแต่เขาก็จะอัปเดตค่อนข้างบ่อยแล้วเวลาเราติดต่อกับคนขายพวกร้านสไตล์เนี่ยก็คือเหมือนเขาจะมีไลน์คนขายให้เลยก็คือติดต่อโดยตรงกับคนขายเราก็สามารถไปต่อรองราคาหรือว่าคุยราคาขอดูสภาพเพิ่มเติมได้เหมือนอย่างบางทีบิงไปซื้อเขาแล้วบิงไม่ชัวร์ว่าเฮ้ยคนนี้ขายของแท้หรือเปล่าอันนี้อันนี้เป็น trick บอกไว้นะคะเราก็สามารถไปขอประวัติผู้ขายจากทางฟารินดาได้เขาก็จะส่งประวัติผู้ขายมาให้เราว่าเฮ้ยคนนี้เป็นใครมีบัตรประชาชนนะชื่อตรงกับเลขบัญชีไหมซึ่งอะไรอย่างเงี้ยสำคัญมากเพราะว่าคนโดนโกงกันเยอะมากๆนะคะพวกกระเป๋าแบบราคาสูงๆอ่ะส่วนใหญ่บิงก็จะเลือกเป็นแบบนัดรับให้เขามาส่งให้เราเลยหรือไม่ก็แบบส่ง messenger เพราะว่าเคยมีครั้งหนึ่งซื้อของแล้วแบบกระเป๋ามันไม่ได้ไม่ตรงกับภาพอะคือ fail มากอะเออแล้วแบบรู้สึกว่าหลังจากนั้นก็เลยค่อนข้างแบบละเอียดมากๆเวลาซื้อของแบรนด์เนมมือสองใน ไอ จี อ่ะส่วนใบนี้นะคะ ถามว่าถ้าถ้าถามว่ามันแซบไหมคือจะบอกเลยว่าถ้าใครเล็งเป้ Chanel บิงรู้สึกว่าใบเนี้ยเป็นเป้ทรงที่แบบตอบโจทย์ที่สุด แต่ถ้าใครอยากซื้อไม่แนะนำให้ซื้อสีแบบขาวดำเพราะว่าคือมันเหลืองมากมันดูแลทำความสะอาดค่อนข้างยากนะคะ อย่างถ้าเราไปทำสปา ก็ต้องทำสีเลยบิงเคยเอากระเป๋าไปทำสี พอทำสีมันจะกลายเป็นกระเป๋าแล้วกรอบ จากหนังแบบนิ่มๆแบบเนี้ยมันก็จะเป็นหนังแบบกรอบๆแทน ข้อดีที่เราตัดสินใจซื้อใบนี้นะคือมันเป็นทั้งเป้ได้แล้วมันก็สามารถเอามาถือเป็นแบบไม่ใช่เป้ได้ก็คือถือเป็นแบบนี้ได้ บางคนเราก็จะเอามาถือเป็นสะพายข้าง cross body แบบเนี้ย ก็ถือว่าเป็นกระเป๋าที่แบบ two in one สามารถถือได้หลายแบบ แบบปัญหาของเราเลยนะ คือเราเตี้ย มันจะมีปัญหาคือสายโซ่มันจะยาวมากๆ ก็ส่วนใหญ่คือแก้แก้อะไรไม่ได้ก็ต้องผูกเป็นปมเอาแทน ข้างในอ่ะใส่ของได้เยอะมาก เนื่องจากว่ามันเป็นทรงแบบเนี้ย เราสามารถยัดอะไรก็ได้ แล้วเราก็แบบรูดเข้ามาได้เลย มันก็จะแบบเป็นขนมจีบอะเอาเป็นว่าใครซื้อใบนี้ก็ต้องดูแลดีนิดนึง เพราะว่าหนังมันไม่ใช่หนังแบบแนวคาเวียร์ที่ดูแลค่อนข้างง่าย ส่วนใหญ่บิงจะชอบเลือกฮาร์ดแวร์แบบสีทอง แต่พวกเนี้ยก็คือที่เลือกมาแบบเห็นว่ามันจะมีความทองสลับกับเงิน ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นแนวแบบสีลมควัน มันก็จะค่อนข้างเหมาะกับลุคที่แบบไม่ต้องคุณหนูมากมายแบบแนวลุยๆ ก็คือสามารถใส่ได้จริงๆ พวกสีอะไรเราก็รู้สึกว่ามันเกี่ยวนะกับการ match กับเสื้อผ้าอย่างบางทีแบบทองทองทองวิ้งอย่างเงี้ยเราจะมาใส่กับแนวแบบลุคแบบเซอร์ๆอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยได้ ก็เลยเลือกเป็นแบบแนวลมควันเนี่ยเห็นว่ามันจะเป็นโทนลมควันแบบเนี้ยที่บิงชอบเลือกมาใช้เพราะบิงรู้สึกว่ามันใส่กับเสื้อผ้าได้ง่ายไงอ่ะมาถึงเป้ก็เอาเป้ไปให้หมดก่อนแล้วกันจริงๆเป้ก็เป็นแบบที่ใช้บ่อยแล้วเรารู้สึกว่าเป้ Chanel เป็นอะไรที่ค่อนข้างสวยนะคะอย่างอันเนี้ยเป็นรุ่นเป็นรุ่นที่วินเทจวินเทจแบบ rare หายากมากคลิปที่แล้วเราพูดไปแล้วในคลิปในคลิปเออเปิดกุตามเจนนี่ก็ใส่ใครอยากดูไปย้อนดูได้นะคะเราก็เลยจะไม่พูดเยอะอันนี้ก็เป็นเป้แนวแบบวินเทจเห็นปะมันจะเป็นอะไหล่ทองแบบแต่พวกเนี้ยคือด้วยความที่มันวินเทจแล้วอะไหล่มันก็จะไม่ได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะมีความขุ่นขุ่นมัวมัวนิดนิดๆอะไรแบบเนี้ยอันนี้คือค่อนข้างนานมากๆแล้วนะคะแล้วก็ราคาตอนเนี้ยคือหลังจากเจนนี่ใช้อย่างที่เราพูดไปคลิปที่แล้วคือราคาแบบพุ่งปีดปาดมากไปดูมาตั้งแต่ที่ญี่ปุ่นอย่างญี่ปุ่นอะใครชอบ Chanel Vintage บิงแนะนำร้านหนึ่งนะมันจะชื่อ Vintage Q เนี่ยร้านเนี้ยแหละคือแบบ the best ในญี่ปุ่นคือเยอะที่สุดนะคะใครตามหา Chanel แบบรุ่นหายากอะไรก็ตามก็แนะนำไปร้านนี้อยู่ตรงแถวโอโมเตะซันโดแล้วก็นอกจากนั้นถ้าตามญี่ปุ่นน่ะของแบรนด์เนมมือสองเยอะมากอย่างหลายๆใบอ่ะแล้วก็ได้มาจากทริปญี่ปุ่นเหมือนกันเออก็คือใบพวกเนี้ยก็จะได้มาจากแบบพวกชินจูกุอะไรเงี้ยลองเดินดูได้เลยมันจะมีร้านขายกระเป๋านะคะแต่อย่างใบเนี้ยเราได้มาจากร้านใน ไอ จี นะคะเดี๋ยวจะขึ้นร้านให้ว่าได้มาจากร้านไหนมาถึงใบต่อไปนะคะสำหรับกระเป๋าเป้อันนี้เป็นเป้แบบจิ๋วเป็นแนวมินิกันบ้างอันนี้จะเป็นใบที่ซื้อมานานมากๆแล้วนะคะใบนี้ตอนนั้นได้มาแค่ประมาณถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทอย่างอันเนี้ยคือที่เราซื้อมาตอนนั้นเป็นเป้ใบแรกเลยมั้งที่ได้มาเพราะว่าเห็นแล้วอยากได้รู้สึกว่าเออมันน่ารักทรงมันแบบแปลกๆเหมือนมันคนใช้ยังไม่ค่อยเยอะป่ะรุ่นเนี้ยยังไม่ได้แบบคนใช้เยอะแยะมากมายมันเป็นรุ่นแบบจิ๋วๆอ่ะน่ารักน่ารักสีเนี้ยยังไม่มีด้วยเป็นกระเป๋าโทนแบบแดงเลือดหมูซึ่งโทนเนี้ยก็เป็นโทนหนึ่งที่สามารถใส่กับเสื้อผ้าได้ค่อนข้างเยอะนะแต่ใบเนี้ยส่วนใหญ่เวลาใช้ก็จะใช้กับลุคแนวแบบเข้มๆหน่อยอาจจะเป็นแบบแนวโทนแบบติดๆเซอร์ๆก็จะหยิบใบนี้มาใช้ก็น้องอันเล็กมากสะพายข้างหน้าได้สะพายข้างหลังได้ถ้าใครชอบแบบแนวจุของเยอะอ่ะก็ไปที่รุ่นเมื่อกี้น่าจะตอบโจทย์กว่าสองรุ่นแรกแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นแนวแบบจุ่มจิ๋มมาเออแล้วก็มีความใส่ของแอบลำบากเพราะว่า มันต้องรูดซิปอย่างนี้ แล้วก็แบบแหวกออกมาอย่างนี้ ถึงจะสามารถใส่ของลงไปในนี้ได้ แล้วชอบความแบบมีตุ้มจิ๋วอะไรอย่างเงี้ยสองอัน แล้วก็มีอะไหล่ อันนี้เห็นว่าจะเป็นอะไหล่แนวลมควันเหมือนกัน ซึ่งเป็นสีเงินที่เราเลือกมา มันก็เลยจะแบบเหมาะกับการแต่งตัวในวันแบบติดๆเซอร์ๆ แล้วก็หนังอันเนี้ยจะเป็นหนังที่แบบยู่มากยับมาก ไม่รู้ทำไมก็คือแบบยับสุดฤทธิ์สุดเดชดูข้างหลัง ถ้าใครซื้อก็ต้องทำใจอย่างหนึ่งเวลาใช้นานๆมันจะชอบหักตรงเนี้ยเป็นทุกใบเลยนะคะ ถ้าถ้าดูอ่ะคือมันจะหักเหมือนมันมีตัวถ่วงอ่ะแล้วกระเป๋ามันก็จะหักงอลงมาอย่างเงี้ยเวลาเราไม่ใส่ของนะคะอ่ามาต่อที่ใบนี้นะคะสำหรับใบนี้ก็คือรุ่น Chanel Gabrielle นะคะ ตัวนี้จะเป็นอะไรที่แบบ ออกมาแล้วแบบปังเนาะใครๆใช้ก็ชอบใช่ปะบิงใช้แล้วบิงก็ชอบบิงรู้สึกว่าใช้ได้กับทุกเพศ แล้วก็มีความแบบเท่ๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราชอบสายเราชอบสายมากคือมันสามารถสะพายได้หลายแบบปกติก็เลยเวลาถือก็จะชอบถือแบบนี้ แบบดึงสายขึ้นมาสองอัน แล้วถือเป็นแบบนี้เลยข้างๆ ที่เขาฮิตกันกาเบรียลก็คือจะถือทรงนี้นะอย่างใบเนี้ยที่เลือกสีทองก็อย่างที่บอกเลย ถ้าปกติถ้าให้เลือกระหว่างทองกับเงินจะเป็นคนที่เลือกทอง พอรู้สึกว่าตัวเองใส่สีทองแล้วมันก็ค่อนข้างเข้ากับไลฟ์สไตล์การแต่งตัวต่างๆนานาแล้วก็อันเนี้ยข้อเสียเอาข้อเสียก่อนนะหลังจากที่ซื้อมา ตอนนั้นใช้ไปทริปญี่ปุ่นแล้วแบบโคตรหนักคือโซ่มันหนักมากนะคะบิงก็เลยแบบไม่ค่อยใช้ไปต่างประเทศแหละปกติก็อาจจะใช้แบบใส่ของน้อยๆอย่างปกติเวลาเราไปต่างประเทศมันจะต้องพกนู่นพกนี่เยอะแยะใช่ปะบวกกับว่าโซ่อันเนี้ยมันจะหนักกว่าโซ่อื่นๆอยู่แล้วเพราะว่ามันโซ่หลายเส้นมากอย่างที่ทุกคนเห็นอะก็ตัวหนังอันเนี้ยก็เหมือนกันปัญหาเดียวกันเลยกับรุ่น มันจะเป็นหนังเดียวกับตัวไอ้ที่เป็นกระเป๋าเป้อันเนี้ยมันจะเป็นหนังเดียวกัน ทุกคนจะเห็นว่าหนังมันจะเป็นลายๆหน่อย ก็ปัญหาเดียวกันคืองอ เห็นว่ามันจะเป็นเส้นแบบเหมือนหักอย่างเงี้ย ปกติถ้าไม่ใช้บิงก็จะหาอะไรมายัดให้ทรงมันไม่เสีย เพราะว่าพอเราไม่ยัดปุ๊บว่ามันยู่แบบยู่ลงไปอย่างเงี้ย ใส่ของถือว่าได้ค่อนข้างเยอะนะ อันนี้ก็ได้มาจากร้าน ไอ จี ที่บอกไปเหมือนกัน ชื่อว่าฟารินดานะ ลองไปตามได้รับรองว่าได้เสียตังค์แน่นอน เพราะว่าเพื่อนบิงในกลุ่มอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะช็อปจาก ไอ จี นั้นเวลาซื้อของมือสอง เพราะว่ามันมีให้เลือกแบบเยอะล้านแปดตาแตกมาก ราคาที่บิงได้มาถ้าจำไม่ผิดนะ ตอนนั้นน่าจะได้มาประมาณ แปดหมื่น ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆนะคะ มาต่อกันที่ใบนงใบน้อยกันบ้าง จะบอกว่าหลังๆอะชอบซื้อใบเล็ก เพราะว่าเข้ากับตัวเองแล้วรู้สึกว่าใช้แล้วแบบน่ารักแบบน่ารักคืออ่ะสามใบเนี้ยเป็นใบที่แบบรู้สึกซื้อมาแล้วประทับใจ เพราะว่ามันน่ารักมากๆนะคะ อย่างใบแรกที่เราจะพูดถึงก็คือใบนี้ อันเนี้ยได้มาร้านมือสอง เห็นว่าซื้อมือสอง ซื้อมือสองบ่อยมาก ส่วนใหญ่ก็ครึ่งหนึ่งอะมากกว่าครึ่งอะจะซื้อจากร้านมือสองหมดเลย ก็พวกคนมาปล่อยต่ออะไรเงี้ย ใบนี้ได้มาเรารู้สึกดีใจมากที่ได้มา รู้สึกคิดไม่ผิด เป็นใบที่แบบน่ารักมากๆนะคะ ถึงว่าจะใช้ได้ไม่เยอะ อาจจะไม่ได้ใช้เยอะมาก ใช้เวลาเราไปออกงาน แต่รู้สึกว่าเป็นใบที่ใช้แล้วแบบทุกคนจะถามว่ากระเป๋าอะไรน่ารักจังเลยคนสีอันเนี้ยมันจะเป็นรุ่นแบบสีชมพูอะชมพูแบบชมพูพีชพีช เออ มันน่ารักนะคะ แล้วก็มีสายคือเราชอบอะไหล่ด้วยเห็นปะมันจะทองแบบทองไม่สุด ทองไม่สะดุด เป็นทองแนวแบบทองลมควัน ดู detail บิงชอบ detail ใบนี้มาก น่ารักมากว่าใบเนี้ยมันจะค่อนข้างใหญ่หน่อย คือใส่ของได้อาจจะเยอะกว่าปกติที่ช่วงนี้มันมีออกมาบางอันก็คือจะแค่เนี้ยเล็กแบบเล็กแค่เนี้ยก็อาจจะใส่อะไรไม่ค่อยได้ รุ่นเนี้ยถือว่ายาวพอดีเพราะว่ารุ่นใหม่ๆที่บิงไปดูในช็อปอะที่เป็นกลมๆอะส่วนใหญ่คือสายยาวมากยาวแบบยาวเลยสะโพกลงมา เราก็เลยไม่ไม่ค่อยได้จับจะมีที่ปรับสายอะไรด้วยก็เลยเห็นใบนี้ปุ๊บรีบ ซี เอฟ เลย แล้วตอนนั้นได้ราคามาค่อนข้างดีนะคะ จาก ไอ จี ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ก็จะเก็บของยากนะบิงว่าทรงกลมๆอะลำบากเวลาแบบเราหยิบของหยิบของรู้สึกว่าลำบากมาก แต่ถือว่าเป็นใบที่ได้มาแล้วรู้สึก happy อ่ะแล้วก็ใบต่อไปใบนี้ อันนี้ก็เป็นน้องอีกคนนึงที่น่ารักมากๆเช่นกัน อันนี้ก็ซื้อมาจากในช็อปนะคะ น่ารักมาก คือใส่ได้แค่ลิปสติกหนึ่งแท่ง แล้วก็ใส่ได้แค่เงิน แบบเงินกรุบกริบกรุบกริบ คืออย่างอื่นอะใส่ไม่ค่อยได้ แล้วก็อันนี้เป็นตัวผ้าทวิต แล้วช่วงนี้สีม่วงมาแรงก็เลยเลือกเป็นใบนี้เลย แล้วก็เป็นตัดกับอะไหล่ทอง แต่เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ๆเขาก็จะไม่ได้ทำทองแบบทองว้าวอะก็จะเป็นทองแนวแบบทองลมควันเหมือนกัน เห็นไหม คือปัญหาคือสายมันยาวมากอะอย่างอันนี้บิงต้องผูกไว้เป็นแบบเนี้ย เพราะว่าใช้ใช้แล้วแบบยาวเลยสะโพกทุกใบเลย เก็บสายซ่อนสายไม่ได้ เพราะมันจะติดกับตัวข้างนอกแบบนี้มาเลย เนี่ย ข้างในก็จะเป็น น้องเป็นอย่างนี้ เป็นสีม่วง พูดถึงผ้าทวิตใช่ปะ ส่วนตัวบิงว่ามันทนกว่า มัน มันอาจจะไม่ทนเวลาโดนข่วน อาจจะเป็นรอยหรือว่าขาดได้ใช่ปะ แต่เรื่องความสกปรกอะด้วยสีด้วยก็รู้สึกว่าค่อนข้างทำความสะอาดง่าย ดูสะอาดอะใช้แล้วก็ยังดูสะอาดอยู่ นี่ก็เป็นใบที่ได้มาแล้วก็ happy น่ารัก อันนี้เพิ่งออกในช็อปอาจจะยังมีอยู่นะ ไม่แน่ใจ ได้มา ได้มาในช็อปเหมือนกันประมาณห้า คือตอนแรกว่าจะไม่ซื้อกระเป๋าสีขาวแล้ว แต่พอเห็นใบเนี้ยมันจะมีสีขาวกับสีดำ แต่ว่าอยากได้สีขาวเลย พอเห็นสีขาวรู้สึกว่าเออมันค่อนข้างเหมาะกับเรา ก็เลยเลือกเป็นสีขาวนะคะ มันจะเป็นรุ่นที่มีมุกๆตรงเนี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ของ Chanel แต่ใบเนี้ยจิ๋วจิ๋วแบบจิ๋วจิ๋ว คือจะเป็นทรงที่ เอ๊ะ อันนี้ เนี่ยเห็นไหมอันนี้อะไรอะก็ใส่ของได้น้อย บอกเลยว่าน้อยมาก แล้วก็ใบนี้คือค่อนข้างถนอมใช้น้อยมากๆนะคะ เพราะว่ามันชอบเป็นรอยแล้วมันก็เหลือง หลังๆก็เลยใช้ก็แบบค่อนข้างระวังใช้เฉพาะเวลาไปอีเวนต์หรือว่าไปออกงานเท่านั้น ก็จะมีความแบบเป็นลงเป็นรอยเป็นเลอะเป็นเหลือง ถ้าใครชอบใบจิ๋วๆแล้วแนวแบบมีความคลาสสิกอยู่ มีดำกับขาวมั้ง แต่บิงรู้สึกว่าขาวมีความใช้แล้วแบบดูคุณหนู แต่ดำก็จะเป็นอีกลุคนึงจริงๆอะน่ารักทั้งสองใบเลย ก็มีอีกใบหนึ่งนะคะ ใบนี้เป็นใบสีขาว เป็นใบที่ซื้อมาตอนไปญี่ปุ่น ก็เป็นอีกใบหนึ่งแต่ตอนนี้มันไปไหนเราก็ไม่รู้ ใครไปญี่ปุ่นอะเป็นประเทศที่แบรนด์เนมวินเทจมือสองเยอะมากๆ ซึ่งใบนั้นได้มาในราคาประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ตอนนั้นตีเป็นเงินไทยเรียบร้อยประมาณ หมื่นเจ็ดหมื่นแปดพัน ราคากำลังกำลังโอเคเลย แต่ว่าอันนั้นอะคือซื้อมาแล้วแบบ fail เพราะว่าเหลืองมากสกปรกมาก คือมันเป็นหนังคาเวียร์ก็จริง แต่ว่ามันดูดสีแบบดูดดูดยับยับเลย แต่ว่าถือว่าใช้ได้ค่อนข้างเยอะนะ อย่างปกติก็จะใช้ทั้งแบบ crossbody หรือว่าสะพายข้าง ถือว่าสีขาวมันก็เป็นสีที่ค่อนข้าง match กับเสื้อผ้าได้ง่าย แล้วก็เข้าค่อนข้างเข้ากับลุคเราด้วย แต่ข้อเสียก็คือเหลืองหนักมาก ก็เลยช่วงนี้ไม่ได้ใช้เลย อันนี้เพิ่งได้มาใบล่าสุดเลยเป็นกระเป๋าตังค์นะคะ น่ารักมาก คืออันนี้ได้มาจากในช็อปเหมือนกัน ได้มาในราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ซึ่งราคาถูกกว่าร้านที่อยู่อีก ความโชคดีคือบิงซื้อก่อนที่เขาจะประกาศว่าเขา up ราคา ตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่นะ คือตอนแรกจะซื้อใบอื่น แต่ว่ารู้สึกว่าราคาแรงไปนิด แบบ ถ้าคือถ้าไซส์ใหญ่กว่านี้แบบพับสามตอนอ่ะก็จะขึ้นไปแบบ สองสามหมื่นเลย ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราชอบใช้ใบเล็กๆ เพราะว่ากระเป๋าเห็นว่าแต่ละใบอะไซส์เล็กไซส์จิ๋วมากก็เลยเลือกเป็นใบนี้มาแล้วมันก็เป็นซิปด้วยข้างในก็เป็นอย่างนี้ อันนี้จะเป็นหนังคาเวียร์ซึ่งก็คือทน เพราะว่าจริงๆหนังคาเวียร์ถือว่าเป็นหนังที่ค่อนข้างทนมากที่สุดนะ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายด้วยเช็ดๆก็ออกแล้ว รู้สึกว่าคอลเลกชันเนี้ยมันจะเป็นโทนแบบเหลืองๆส้มๆแดงๆ ก็จะเป็นโทนแบบสีสันน่ารักน่ารัก แต่พอเห็นสีนี้ปุ๊บรู้สึกว่าแบบเป็นสีที่มันต้องมีมันน่ารักมากๆนะคะ ใส่เงินได้ใส่เหรียญได้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์กับการใส่กระเป๋า รู้สึกว่าเป็นอีกใบหนึ่งที่ซื้อมาแล้วรู้สึกว่าคุ้มอ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็มาเปิดกรุคลังแสง Chanel ของเราให้ทุกคนดูกันนะคะ ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งซึ่งเชื่อว่าเป็นแบรนด์โปรดของสาวๆแน่ๆ คือแบรนด์นี้แบบพูดถึงทุกคนก็อาจจะแบบเฮ้ยอยากได้ ซึ่งเราใช้แล้วรู้สึกว่าเออมันเป็นแบรนด์ที่ใช้เมื่อไหร่ก็ยังรู้สึกว่าไม่เอาอะแต่ละใบก็อาจจะเป็นรุ่นที่เหมือนไม่ใช่รุ่นคลาสสิกอะก็จะเห็นว่าแต่ละรุ่นเป็นรุ่นที่แบบเอี่ยงวะแบบมีความแบบเออซื้ออะไรอะไรเงี้ยเผื่อใครหาแนวทางการช็อปกระเป๋าแบรนด์เนมแล้วก็อยากเล็งๆว่าแบบตัวเองอยากจะซื้อใบสักใบหนึ่งอะแล้วก็มาแนะนำร้านซื้อมือสองให้ด้วยเผื่อใครอยากจะไปตามตามกันโอเคสำหรับคลิปนี้เราแวะมาแนะนำเท่านี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเปิดกลุ่อย่างอื่นให้ดูอีกใครอยากดูเป็นแนวแบบรองเท้าผ้าใบไหมหรือว่ากางเกงยีนไหมคน request มาเยอะก็คอมเมนต์ไว้ใต้นี้ให้เลยเพราะว่าช่องเนี้ยขออะไรก็จัดให้ตลอดแหละเออบ๊ายบาย